สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ TK บ้านสวนที่ดินนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปนี้จะพาไปดูแปลงไหนไปดูกันครับ สวนทุเรียนนะครับ โฉนด 4 ไร่ ขาย 4 ล้านบาทนะครับ ทุเรียน 4 ปี ประมาณ100 ต้นนะครับ สระน้ำ 1 ลูก ติดคลองด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ เหมาะสำหรับปลูกบ้านยามเกษียณนะครับ ห่างจากตลาดนัดหนองแหวนประมาณ 4 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากถนนสุขุมวิทประมาณ 4 กิโลเมตรครับ ถือว่าทำเลใช้ได้ครับ พิกัดตำบลวังใหม่ อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรีนะครับ ราคาจับต้องได้นะครับโฉนด 4 ไร่ 4 ล้านบาทครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมนะครับนัดดูสถานที่จริงต่อรองราคาได้นะครับ อยู่ใกล้ตลาดนัดแค่ 4 กิโลนะครับ ดูต้นดูใบดูสภาพสวนแล้วถือว่าใช้ได้ครับ สวยครับท่านผู้ชมครับ ก็ราคานี้หายากแล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ จะซื้อก็รีบซื้อ จะขอก็รีบขอนะครับ อย่ารอให้ถึงปีหน้าเพราะว่าราคาตอนนี้พุ่งกระฉูดขึ้นเรื่อยๆนะครับสวนทุเรียนนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ TK บ้านสวนที่ดินนะครับ 19,000 กว่าแล้วครับขอให้ได้ถึง 20,000 นะครับ ฝากลงคลิปฝากขายติดต่อแอดมินเทพได้นะครับใต้คลิปนะครับ หรือจะติดต่อผู้ขายนะครับ กดตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับแอดมินให้รายละเอียดไว้ครบถ้วนแล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม